Good morning ครับทุกค
สวัสดีครับ
นเจแปนมาเสะมาแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่หน้าสถานีมิโตะแล้วนะครับ ด้านหลังคือทางเข้านะครับผม
ครับผม
ก็ใครที่เคยดู 2 ตอนก่อนหน้านี้นะ ก็คือจะรู้ว่าคืนก่อนหน้านี้เรามาอยู่ที่มิโตะเราค้างคืนกันที่นี่นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าตรู่เลยนะฮะนี่ยังไม่7โมงเช้าเลย
อืม อืม
6:45นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกันนะครับผม
อืม
ไปที่สถานี ashikaga Flower Park นะครับ
ใช่
ฟังไม่ผิดนะฮะ นี่คือชื่อสถานีเลย ชื่อสถานีเดียวกับชื่อสถานที่ที่จะไปกันนะฮะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยที่จังหวัดโทชิกินะ
อาชิกากะ อืม
ที่เป็น flower park เนี่ยก็เขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหกำลังสวยงามเลยดอกไม้ ก็คือเดี๋ยวเราจะนั่ง local นะฮะที่นี่ไปนะครับ เปลี่ยนรถ1รอบ
อืม
น่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรานั่งรถกันไปยาวๆตุนของทานเรียบร้อย
นอนหลับบนรถต่อได้ ใช่แล้ว
<laughs> นี่แหละเราตื่นเช้ามานอนบนรถไฟต่อ
อืม
แล้วเดี๋ยวยังไงเราดูกันนะว่าสวนแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
บรรยากาศสถานีมิโตะยามเช้าก็จะมีน้องๆนักเรียนมาเรียนกันเต็มเลยนะครับ สายนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรถไฟกันยาวๆที่สถานีโอยามะนะครับ นั่งไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่นั่งก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เบาะแข็งๆปรับไปได้นะฮะสาย local นี่ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งขบวนเลยนะครับ นั่งยาวๆ1 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> หาที่เอนนอนก่อน เชฟจะหลับแล้วหลับแล้วบ๊ายบาย
The next station is Akatsuka.
เราถึงสถานีโอยามะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกเส้นหนึ่งนะ เพื่อไปถึงที่หมายของเรากันนะครับ ชั่วโมงครึ่งเป็นไงครับ บิดขี้เกียจหน่อยไหม
เมื่อกี้เรานั่งชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
เออ ชั่วโมงเกือบๆครึ่งแหละ
ก็คือหลับไป1 ชั่วโมงเต็ม
ใช่
แล้วก็หลับตื่นๆอีกครึ่งชั่วโมง
รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะ
เพราะว่าเราหลับ
เออหลับแบบไม่รู้เรื่องเลย
ดูจักรยานดิเขาจอดกันแบบ
โอ้โห
จะหลับกันเยอะไหม
จักรยานเยอะมากคุณผู้ชม สุโก้ยสุโก้ย
โอ้โหเยอะมาก
แน่นมาก ตามป้ายนี้ไปเลยนะฮะคุณผู้ชม เรียวโมะลายนะครับ โอ้เดินไปอีกสักพักเลยเนี่ย ต่อไปเราจะขึ้นขบวนนี้นะครับผม ขบวนนี้มันไปสุดที่ทากาซากิในจังหวัดกุนมะนะครับ แต่ว่าเราจะลงสถานีก่อนถึงนั้นนะ ก็คือ ashikaga Flower Park นะครับ ชื่อสถานีเลยนะครับ นั่งประมาณ 40 นาทีนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน ashikaga Flower Park นะครับ นี่ โอเค มีแต่ที่จอดรถตรงนี้นะครับผม อ๋อ นู่นนู่นนู่นเห็นสีม่วงแล้ว เห็นไกลๆครับเพื่อนๆ พอออกมานอกสถานีนะฮะ เราก็จะเห็นสวนอยู่ไกลๆแล้วนะครับ ที่ทุกคนเดินไป นี่ไงเห็นม่วงๆไหมทุกคน ถึงแล้ว หน้าสถานีก็มี ดอกwisteria นะฮะ มาต้อนรับ นี่ ตั้งแต่ข้างหน้าเลยยังไม่ทันเข้า อ๋อ มันจะย้อยๆสีม่วงๆแบบนี้นะครับ เรามาถึงด้านหน้า Flower Park ashikaga แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าแบบ
เย้วันนี้ดีใจมากแดดออก
อย่างน้อยมีแดดตอนแรกคิดว่าเฮ้ยดูพยากรณ์อากาศไว้น่าจะแดดไม่ออกนะครับ
ใช่
สุดท้ายมีแดดโผล่นะครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเข้ากันแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันนะฮะ
อ่ะป๋า
ไปดูดอกไม้ย้อยๆกันนะฮะตั๋วของวันนี้นะฮะก็คือค่าเข้าเนี่ยคนละ
อืม
2,000 เยนนะครับผม นี่ ก็คือโอ้โหก็โหดอยู่เหมือนกันนะค่าเข้าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นยังไงมันอาจจะใหญ่มากก็ได้นะครับผม
อืม ก็คือเราเก็บตั๋วอันนี้ไว้ถ้าเกิดเรามาครั้งหน้าลด200 เยนนะคะ
โอเค
อืม
แล้วเหมือนดูราคาถ้าเกิดเข้าตอนเย็นเนี่ยจะเหลือ 1,800 เยนนะครับ
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมพอเข้ามานะฮะก็เจอแบบว่าสวนดอกไม้เต็มไปหมดเลยนี่ อันนี้เขาขายด้วยนะฮะเนี่ยมาถึงก็ขายเลย <laughs> โอ้โหเข้ามานิดเดียวนะฮะก็ขายต้นไม้ดอกไม้เต็มเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะมีแบบ ต้นย้อยๆสีขาวด้วยนี่ โอ้โห อลังการตั้งแต่เข้ามาเลยนะฮะเนี่ย อันนี้พวงมันย้อยเหมือนองุ่นเลยฮะแหมแล้วมันสีม่วงน่าทานมากเลยนะเนี่ย อ้าวเชฟมาจากในอุโมงค์อ่ะ
หืม
อุโมงค์มีอะไร
ไม่ใช่อุโมงค์เป็นแค่ซุ้ม
เป็นซุ้มเป็นซุ้มโอ้โหดอกไม้สวยมาก
ใช่
โอ้ตรงนี้ดอกไม้เพียบเลยครับผม งามมาก คือแบบเดินเข้ามาด้านในนี่ก็สดชื่นมากนะอันนี้แล้วกัน เลี้ยวมาทางนี้ครับคุณผู้ชม เลี้ยวมาทางนี้แต่ผึ้งเยอะนะเนี่ยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะเข้าซุ้ม wisteria ที่มันอยู่ด้านบนดังนั้นกันนะฮะเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นโซนบริเวณกว้างนะครับมี บ่อน้ำมีwisteria ย้อยมีจุดนั่งพักนะฮะให้ได้ชมวิวดื่มน้ำ ผ่อนคลายนะฮะ เวลานั่งแล้วนะฮะก็จะได้เห็นวิวแบบนี้นะครับระหว่างนั่งชม พักผ่อนเพลิดเพลินอยู่บริเวณนี้นะครับ <laughs> โหยก็สวยดีนะเนี่ยโอ้โหดูต้นนี้ครับเทียบขนาดเชฟ นี่ใหญ่กว่าเอ็มเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด ต้นนี้ใหญ่มาก
ยังไม่ใหญ่มาก มีต้นใหญ่กว่านี้อีก
ยังเหรอ วันนี้ถือว่าเล็กเหรอเนี่ย
เออ
โอ้มาถึงโซนไฮไลท์แล้วเพื่อนๆนี่เลยครับผมwisteria สีม่วงที่มันย้อยเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห อลังการเลยอ่ะมันก็จะเป็นดอกย้อยๆเรื่อยๆลงมานะฮะ สีม่วงโอ้โห เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โหเยอะจริงๆ แจ๋วมากเลยคุณผู้ชมครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะมาดูwisteria ที่มันแบบ ย้อยๆอยู่เต็มเพดานอย่างเงี้ย <laughs> มันก็มหัศจรรย์ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเสียดายทริปนี้ที่แบบไม่ได้มีโอกาสมาดูกลางคืนนะเพราะมันจะมีจุดที่เขาวางไฟอยู่กลางคืนมันจะมี lighting น่าจะสวยกว่านี้นะครับ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะสำหรับครั้งแรกที่เราได้ดูดอกไม้แบบนี้เฮ้ยเพราะไม่เคยเจอแบบเยอะๆอย่างนี้มาก่อนเลยนะฮะเนี่ยนี่เชฟดูดีขึ้นมาทันทีเมื่อมี ดอกสีพาสเทลม่วงๆ
เหรอ เราต้องซื้อดอกไม้กลับบ้านแล้ว
นั่นไงเขาขายอยู่ตั้งแต่ทางเข้าเลยอะ
ใช่แล้ว
ให้ดูแบบเดินไปด้วยนะฮะ นี่ ดูไปดูมาก็เหมือนองุ่นจริงๆนะเนี่ย <laughs> นึกถึงองุ่นห้อยๆเลยนะฮะ สวยมากเลย แต่ว่าแสงตอนนี้มันแรงไปหน่อยนะฮะ มันเลยแบบ อาจจะสวยน้อยกว่าตอนกลางคืนนะ จากว่า แต่ว่าก็ถือว่าแบบ เขาก็เข้าใจคิดนะ เอามาห้อยๆบนเพดานให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากอ่านป้ายนะฮะ เราได้เห็นว่าแบบ เฮ้ย โอ้โฮ ดอก wisteria เนี่ยมันมาจากต้นนี้นะครับ แล้วเขาย้ายมาจากที่อื่นนะ แล้วดูดิ มันมีแบบก้านเนี่ย เห็นไหม มันจะพาดตาม เพดาน
อุ๊ย
ราวเหล็กนะ อะไรอะ ตกใจหมด ไหนดูเต่าทองหน่อย อ้าว มันไม่โฟกัส มันเล็กไป อ้าว เจอแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
ไปแล้ว <chuckles> แต่ก่อนชอบเลี้ยงเต่าทองมาก
ไปแล้ว นั่นไง นั่นไง
<chuckles>
<laughs> โอเค <laughs>
ชอบ
เล่าต่อ โอเค นั่นแหละครับผม มันมาจากต้นนี้นะฮะ แล้วก็ต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้โฮ แต่ว่ามันออกดอกมาเยอะมากเลยนะ แล้วกิ่งก้านอะไรมันยาวมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว คือจริงๆมันมีอายุยืนมากๆเลยนะคะต้นไม้เนี่ย
อะฮะ โอ้โฮ
เขาบอกว่าคือจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่นี่มาก่อนคือมันย้ายมา
อะฮะ อืม
แล้วก็ เป็นแบบต้นที่แบบมีอายุ130ปี
อื้อฮือ
เออแล้วคือเขาก็เลยเอามาทำแบบเป็นตรงคานอะไรเงี้ย
นานมาก
ให้มันเป็นแบบต้นไม้มันสามารถแบบแผ่ออกมาได้
อืม อืม
สุดๆอะไรเงี้ยนะก็เลยเป็นสองต้นมาบรรจบกันกลายเป็นม่านแบบนี้นะคะลงมา
ครับ อือฮึ
สวยมากเลย
ธรรมชาติว่ามหัศจรรย์แล้วนะครับนี่ คือต้องบอกว่าคนมนุษย์เรายิ่งมหัศจรรย์กว่า
อา
<laughs> เอามาทำเป็นแบบนี้ได้
ใช่ที่แบบสามารถคิดให้มันแบบว่านะ
<chuckles> อืม
อยู่ได้ยาวนาน
คือแบบจุดเนี้ยมันก็จะเป็นไฮไลท์ของที่ ashikaga Flower Park แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าใครที่มาก็น่าจะต้องหยุดอยู่บริเวณนี้เนี่ย ใช้เวลาอย่างน้อยก็น่าจะครึ่งชั่วโมงนะฮะในการถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพเดินเล่น เพราะมันก็ถือว่าเป็นแบบ อะไรที่แบบหาไม่ได้ง่ายๆที่อื่นนะครับผม สุดยอดจริงๆชอบ จุดนี้ได้รับความนิยมมากเลยนะฮะ มีคนมาถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือ มันเป็น main highlight นะฮะ แล้วก็ โซนนี้ก็ใหญ่ดีนะฮะ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้อย่างเพลิดเพลินนะครับผม มุมนี้สวยมากนะครับผม ได้เห็นทั้งดอกสีขาว สีชมพู สีชมพูอ่อน สีม่วง แล้วก็มีภูเขาและก็ท้องฟ้าสีฟ้า พอเดินเข้ามานะฮะ มันก็จะมีดอกไม้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ได้เพลิดเพลินนะฮะ โอ้โห แต่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันก็จะได้แบบ มีสีสันหมดเลยนะ ใครที่แบบอยากเติมสีสันในชีวิตนะฮะ ก็เข้ามาสวนนี้ได้เลย เข้ามาแล้วก็มีสีสันเลยทันที ดูดอกไม้กันต่อคุณผู้ชม ดอกเยอะเหลือเกินแถวนี้ โอ้โห เดินมาแล้วดูตรงนี้ครับ เป็นสะพานซุ้มดอกไม้ โอ้ย สวย ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆครับ แหม มันสวยมากเลยนะ นี่ถ้าเกิดมากลางคืนนะฮะ ก็จะได้เห็นวิวแบบนี้ โอ้โห งามมาก แต่นี่กลางวันก็สวยแล้วนะ มันดอกมันแบบออกสีขาวๆนวลๆ อมชมพูนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย ดู อันนี้สวยนะ มีความรู้สึกว่าชอบสีขาวมากกว่าสีม่วงนะเนี่ย มันดูดีมากเลยนะ เนี่ยครับ สวยมากแค่ไหนดู โอ้โห
นี่ไม่ค่อยมีกลิ่นเลยอะ
เชฟพยายามจะไปดมดอกไม้อยู่นะ
ไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ว่าสีม่วงกับสีขาวหอมกว่า
<chuckles> เหรอ
ใช่
แต่ว่านี่สีสวยกว่า
เพราะสีแบบตุ่นๆอย่างเงี้ย
เวลามันโดนแดดแล้วมันแบบกำลังนวลๆเห็นแบบมันจะเป็น
อ๋อ เออดี
layer แบบข้างบนอะ สวยอะ
เออ
นั่นไง เชฟครับ ผมเดิน
ร้อนอ่ะ <laughs>
ร้อน เพราะว่าอะไร เพราะเห็นคาเฟ่อยู่ตรงนั้นครับผม นั่นไง เรานี่สายคาเฟ่อะ
ร้อน <laughs> ต้องไปนั่งพักหน่อย
แต่ดูสังหรณ์น่าจะเข้าไปไม่ไหว คนมันเยอะมากเลย
เออแต่คนเต็มเลยอ่ะอันตรายอันตราย
ใช่ใช่
เราซื้อแบบอะไรเย็นๆมานั่งกินอะไรเงี้ยโอเคกว่า
<laughs> แต่เมื่อกี้เขาประกาศเลยนะว่าวันนี้อุณหภูมิมันจะสูงกว่าปกติให้ระวังตัวกันด้วยนะครับทุกคน
เออทำไมอยู่ดีวันนี้ก็ร้อนงงมาก
เรามาไง
<laughs>
เรามาจากยูซาวะไง
เกี่ยวอะไรด้วย
ร้อนต้อนรับหน่อย
อ๋อขอบพระคุณมากมากค่ะ
<chuckles> นี่ให้ดูสุดท้ายครับสะพานนี้ สะพานไฮไลท์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมจุดนี้เดินเข้ามาอีกก็ยังไม่จบนะฮะ มาอีกครับผม wisteria อีกกลุ่มหนึ่งโอ้โห อันนี้มันเหมือนมันยาวกว่าเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้มันมีบ่อน้ำสวยมากคุณผู้ชม แล้วก็มีดอกไม้สีสันสดใส ส่วนฝั่งนี้ครับผมมีกำแพง wisteria อยู่ข้างหลังด้วย สุดยอด ให้ดูนะฮะว่าสวยขนาดไหน โอ้โหกำแพง สูงมากเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่ง สวยนะ งามๆเลยนะครับ เยี่ยมเลยครับ ไป ลุย เชฟสั่งลุย โซนนี้ก็แบบอลังการนะฮะ โอ้โห สวยงามมาก มีความรู้สึกว่าถ่ายไกลๆแล้วสวยกว่านะครับ ให้มันเห็นว่ามันแบบห้อยแบบเป็นแพเป็นพืช <laughs> แล้วมันดูแบบเหมือนเป็นม่านนะฮะ อันนี้สวย เท่ดี
ชอบต้นนี้มากกว่า มันกำลังแบบไม่ได้ใหญ่มากเกินไป แล้วดอกมันแบบพุ่มๆหนาๆเออใช่หรือเขาใส่ปุ๋ยคนละแบบกัน
ดอกมันดูแบบใหญ่ <chuckles> อันนั้นมันอาจจะอยู่สูงมันเลื้อยไปไกล
อ๋อ
มันใช้พลังงานเยอะ
เออ
อันนี้มันไม่ต้องใช้พลังงาน อันนี้คือต้นปกตินะ
เออ
อันนั้นคือเขาแบบทำให้มันแผ่
อืม
มันก็เลยแบบอาจจะแตกต่างกัน พอออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นทางเดินให้ชมดอกไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตลอดทางเลย ก็จะมีดอก wisteria นะครับ ที่แบบโอ้โห อยู่สองข้างทางตลอดทางเลยนะ ในส่วนนี้ สวยมากคุณผู้ชมครับ พอเป็นทางเดินมาเรื่อยๆก็กลับมาที่บ่อน้ำ แต่ว่ามันมีดอกไม้ตลอดสองข้างทางเลยอ่ะ โอ้โห แดดจะร้อนแต่ว่ามันสวยอ่ะ พอมาเดินถนนตรงนี้ปั๊บนะฮะ เห็นดอกแบบนี้นึกถึงเฟื่องฟ้าที่ไทยเลย ดอกเฟื่องฟ้ามันก็จะแบบมีแบบเป็นสีพาสเทลอย่างนี้เหมือนกันนะ ดูดอกอันนี้มันแดงได้ใจมากเลย โอ้โห แดงแป๊ดอ่ะ มาเจออีกแล้วครับเยอะเหลือเกินที่นี่ wisteria ที่มันห้อยลงมาจากฟากฟ้า <laughs> เราก็เจอคาเฟ่ครับเพื่อนๆดูซิว่าเขาขายอะไร เฮ้ย นี่มันคืออะไรอะฟรปปูชิโน่
สมูทตี้อะไร
โอ้แล้วก็มีแบบพวกน้ำ sparkling นะ แล้วก็มีไอศครีม
soft cream
wisteria soft
ว้าว
<laughs> ดูดีมากเลยนะเนี่ยเคาน์เตอร์สไตล์ญี่ปุ่นมากเลยนะฮะเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่ที่มีที่นั่งด้านในค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวไปนั่งทานกันนะฮะ
สนใจอย่างนี้คุณผู้ชายมีทั้งอันนี้เป็นแบบแฟรปเป้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบน้ำเหมือน sparkling เนาะมีโซดา
มาดูหน่อยสิ นี่ อันนี้เป็นเหมือนสตรอเบอรี่ sparkling อะไรสักอย่างนะ แล้วมันใส่อะไรอะใบอะไรมาด้วย แล้วอันนี้คือ wisteria frappuccino เฮ้ยอันนี้เย็นเจี๊ยบเลยอะเชฟ จากว่าเขาปั่นทิ้งไว้ในตู้เย็น <laughs> แล้วแช่ช่อง freeze ไว้แน่เลยเนี่ย อ่ะ ลองชิมดู เขา frozen ทิ้งไว้จริงด้วยเนี่ยเชฟพยายามเจาะอยู่
อืม
จากว่าออกไปตากแดดแป๊บเดียวก็ละลายละ
ใช่เขาคงเห็นว่าอากาศร้อน
เอ็มดื่มนี่หว่าก็ได้นะสตรอเบอรี่
อ่า ซ่ามากค่ะ
ตาใสกิ้งเลยนะเนี่ย
ซ่ามาก
<laughs> ร้อนๆแบบนี้ ดับกระหายหน่อย <laughs> ในที่สุดเชฟก็ได้กินแล้ว wisteria frappuccino ต้องบรรยายไป เชฟบอกว่า ไม่อร่อย นั่นไง ชัวร์ ทำหน้าแบบนี้
บอกไม่อร่อยเลย
<laughs> กินคาเฟ่นิดนึงนะฮะ ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รสชาติก็ธรรมดา แต่ว่ามันก็เหมือนกับ
<coughs>
นะ ดับกระหายได้ เพราะตอนนี้มันร้อนแรงมากเลยอากาศเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยวันนี้ นี่น่าจะประมาณ 30 องศาได้แล้วมั้งเนี่ย รู้สึกมันร้อนมากเลย ท่ามกลางแดดนะครับผม
อืม
ดอกนี้อะไรเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ ดอกมันแบบ เป็นก้อนๆ ฟูๆ ดูสิ ดอกมันแบบ เฮ้ย มันเหมือนสำลีเลยอ่ะ มันแน่นๆ ฟูๆ น่ากินจัง
มันคืออะไรนะดอกคาร์เนชั่น
ดอกคาร์เนชั่นเหรอ
ไม่รู้
นั่นมันนมไม่ใช่เหรอ คาร์เนชั่นเนี่ย
ไม่รู้ว่าดอกอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
สีสันมันสวยมากเลย แม้แต่ดอกไม้ที่อยู่ข้างทาง นี่ โอ้โห สีมันออกแนวแบบม่วงๆ น้ำเงินน้ำเงินนะเนี่ย พอมาดูมุมกว้างๆนะฮะ ให้ดูนะฮะว่ามันแผ่ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ เจ้า wisteria ที่อยู่บนฟากฟ้า โอ้โห กินเนื้อที่เยอะมากเลยนะเนี่ย อ้าว มีร้านขายดอกไม้ wisteria ด้วยนะเนี่ยครับผมคุณผู้ชม โอ้โห คือเขาขายของที่มันแบบเป็นสีเดียวกับ wisteria นะ ก็จะเป็นแบบสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม ก็จะมีแบบ ร่ม มีหมวกขายด้วยนะ สุดยอดเลย นอกจากนี้ก็จะมีหมีนะฮะ มีน้องหมา มีอะไรเงี้ยขายด้วยนะ เป็นสีแบบดอกไม้ wisteria ส่วนคนที่อยู่ข้างในนั่นคือเชฟเอมมี่ นำร่องไปก่อนเรียบร้อยอุ๊ยอันนี้ก็มีขายด้วยปากกาน่ารักมากเลย เฮ้ยน้องหมานี่ก็ตลก <laughs> เฮ้ยน้องแมวนี่นะ ไอเทมเด็ดนี่เครื่องรางของ Ashikaga Flower Park เพราะว่าเขาเขียนบอกเลยนะฮะว่ามันมีเมล็ดของ wisteria อยู่ข้างใน lucky charm อันนี้ด้วยนะครับแต่เขาจะเขียนเตือนบอกเลยห้ามเอาออก นะครับมันเป็นกฎหมายนะฮะห้ามเอาออกให้มันใส่ไว้ในนี้ไว้เพื่อนครับเผื่อว่าอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงนี่ ตรงนี้มันเห็นข้างในด้วย คือดอกจริงๆมันไม่ได้เยอะนะแต่กิ่งก้านมันใหญ่มากเลยไหมครับ อลังการมากเลยตรงนี้ สุดยอดนี่เราเดินมาดูบนเนินมุมสูงกันอีกนิดนึงก่อนจะกลับกันนะครับ แม่ก็สวยอยู่นะเนี่ย ธรรมชาติ แต่ชอบต้นนี้สุดแล้วรู้สึกมันเท่สุดแล้ว ในบรรดาต้นทั้งหมด <laughs> คุณผู้ชมครับทิ้งท้ายอีกนิดนึงหลายนิดแล้วนี่ให้ดูโปรเจกต์ใหม่ของที่สวนแห่งนี้กันนะครับเห็นโครงเหล็กตรงนี้ไหมเหมือนกับว่าเขากำลังจะให้ตัวลำต้นของ wisteria เนี่ยมันเลื้อยตามโครงอยู่ โอ้ในอีกไม่รู้เป็น10 ปีหรือเปล่านะเราน่าจะได้เห็น wisteria ย้อยแบบเป็นจากโครงนี้กันนะฮะ ความคิดดีมากเลยแนวมากนอกจากนี้เขายังมีกระถางโตโตโร่ด้วยนะฮะโอ้โห
น่ารักมาก
น่ารักโคตรๆอ่ะ
อันนี้น่ารักอ่ะ มันแบบเหมือนมันแบกต้นไม้มา แล้วก็มีแมวด้วยใครชอบแมวนี่
แล้วคืองานมันดีมากเลยเพื่อนๆดูดีมากอ่ะนี่เราเดินกลับมาที่สถานีแล้วนะครับเพิ่งเห็นว่าตรงบันไดเนี่ยก็เป็นลายดอก
อืม
wisteria ด้วยนะโอ้โห สวยมาก <laughs> จัดเต็มมากสถานีนี้เพื่อ park นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้อลังการสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆครับเราเสร็จจากที่ ashikaga Flower Park เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้กลับมาที่สถานีนะครับ ทีนี้เวลาเหลืออยู่แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมตรงสถานี ashikaga Flower Park เนี่ยนะครับมันอยู่ใกล้กับสถานีซาโนะ จำได้ไหมที่เราเคยรีวิว Outlet นะฮะซาโนะ Premium Outlet ที่เราปกติเราไปที่นั่นบ่อยเพราะขับรถมานะครับแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเหลือนะฮะเดี๋ยวจะนั่งกลับไปไม่กี่สถานีหรอกครับด้วยรถไฟสาย local ที่สถานีนี้นะครับนั่งย้อนกลับไปนิดนึงแล้วก็ไปลงที่สถานีซาโนะแล้วจากตรงนั้นเนี่ยนั่ง shuttle bus นะฮะเข้าไปที่ Premium Outlet ไปช้อปปิ้งกันนิดหน่อยดีกว่า <laughs> มาแล้วครับผมรถไฟขบวนเดิมสาย local ที่จะพาเราไปสถานีซาโนะกันนะครับ ว้าว สีสวย เรามาถึงแล้วนะครับสถานีซาโนะนะครับผมด้วยรถไฟที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้เลยขบวนนี้นะครับ อ้าวเชฟ
อะไร
ดูดอกไม้เสร็จแล้วก็ช้อปปิ้งเลย
ใช่แล้ว
นี่มันสายเจแปนมาเสะนี่ครับ
แน่นอน
คืออันนี้ไม่อยู่ใน plan ด้วยนะจะบอก
เป็นทางผ่านน่ะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยเอ็มนี่เราย้อนกลับมา
ผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาอีก
<laughs> ย้อนกลับมา2สถานีเพื่อมา outlet นะฮะ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกันนะฮะใช้เวลา 20 นาทีจากที่สถานีซาโนะจนถึง
อืม
outlet นะครับ
อืม
นี่นะครับสถานีซาโนะเป็นสถานีเล็กๆนะฮะแต่ว่ามีป้าย outlet อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ไม่หลงแน่นอนโอเคเราออกมาจากสถานีแล้วนะครับก็จะเห็นเลยนะฮะว่า จุดขึ้นรถบัสจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย ก็ถ้าเกิดไปไม่ถูกก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้เขียนบอกอยู่นะครับเขาบอกให้บีรอตรงนั้น โอเคเดี๋ยวรอรถบัสมาก่อนนะคะอันนี้คือภาพเต็มๆของสถานีซาโนะนะครับผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันไป outlet มาหลายทีแล้วแต่ไม่เคยมาสถานีนี้มาก่อนเลย <laughs> มีนกพิราบด้วยอ่ะ เรามาถึงแล้วเพื่อนๆครับที่ที่คุ้นเคยนี่รถบัสมาส่งลงข้างหน้าเลยนะ ค่าบริการรถบัส310 เยนนะครับจากสถานี เชฟจะหารถเข็นแล้ว
อ๋อเขาให้เช่าหนึ่ง
<laughs> เช่าฟรี
ใช้เหรียญ100เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อก
Deposit ครับผมโอเค Outlet ก็ที่เราคุ้นเคยที่เราเคยถ่ายกันนะฮะถ้าจำกันได้เหมือนเดจาวูเพื่อนๆมากินอิปุโดราเมงนี่
อืม
เชฟก็กินอิปุโด <laughs> นี่ น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆครับเชฟเริ่มแล้วนะครับช้อปปิ้งอย่างเมามันนะครับตอนนี้
นี่แอบถ่ายอะไรนี้
นี่มีการหาว่าแอบถ่ายเอ็มช้อปปิ้งด้วยดูสิ มาทีไรล้มละลายทุกที
นี่ ยี่ห้อนี้มันแนวมากชอบดูกางเกงสิ
โหแนวโคตร
ดูสดใส เสื้อก็น่ารักไอ้ลด 50%นี่
เสื้อก็แนวมาก
อืม
จัดไปครับเชฟช้อปปิ้งมันมากเลยฮะเพื่อนๆครับไม่น่าเชื่อ
ใช่ ช็อปจนหน้ามันไปหมดแล้ว
คือโอ้โห คือเราถือของแล้วจนเยอะมากจนไม่ถ่ายอะไรเลย <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะทุกทีที่เรามาเนี่ยเราขับรถมาเพื่อนๆครับ
อืม
เราไม่รู้สึกว่าอยากซื้ออะไรเท่าไหร่แต่พอเราไม่ได้ขับรถมาเท่านั้นแหละเราซื้อยิ่งกว่าตอนที่เราขับรถมาอีกหลายเท่าเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยววันนี้มันแบบว่าด้วยความที่ปกติที่เรามาอากาศมันหนาวทีนี้เราก็แบบเสื้อผงเสื้อผ้าเรามันก็จะหนาๆใช่ไหมแล้วเวลาเสื้อผ้าที่เขาขายที่ร้านมันก็หนาเหมือนกันทีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากเพราะว่า
อืม อืม ใช่ อืม อืม
เรามีเสื้อผ้าหนาๆแล้วแต่พอตอนเนี้ยเราแบบพอมันหน้าร้อนใช่เปล่า
<laughs> อะฮะ
ในตู้เสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นมันแทบไม่มีเสื้อหน้าร้อนเลยนะคะเพื่อนๆคือก็เลยแบบอะซื้อหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยลดราคาด้วยถูกด้วยเออ
เออ ใช่ ใช่แล้วก็ญี่ปุ่นกำลังจะเข้า Golden Week เพราะช่วงที่เราถ่ายมาเนี่ยอีก2วันจะเข้า
อืม
Golden Week พอดีเลย
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยร้านค้าเขาเริ่มลดราคากระหน่ำ Summer Sale กันแล้วนะครับ
ใช่
แต่ว่าอยากจะบอกอันนี้มันแค่แบบเรื่องบอกเล่าเฉยๆจริงๆแล้วที่จากอะไม่ได้ถ่ายแบบพาช้อปปิ้งเพราะว่าเราอะเคยรีวิวที่นี่กันไปแล้ว
อืม อืม
เรา on คลิปรีวิวของ Sano Premium Outlet กันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูรีวิว
อืม
Outlet อันเนี้ยเต็มๆนะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของ japanmase คลิปนั้นได้เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงแคปชั่นนะครับก็ด้านล่างเนี้ยสามารถไปกดดูกันได้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มนะฮะที่เรามาดูดอกไม้ที่ชื่อว่า wisteria นะครับ
อืม
ก็ใครก็ตามที่จะมาดูช่วงเวลานี้เนี่ยก็สามารถเลยมา Outlet ต่อช้อปปิ้งได้เลยเพราะจริงๆแล้ว
อืม
Outlet ที่เนี่ยมันก็ห่างไกลจากสถานที่เที่ยวโดยทั่วไปของเพื่อนๆที่มากันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะมา ashikaga ก็เอ้ยมันก็พอดีเผอิญใกล้ๆไม่ไกลมากแล้วก็เดินทางไม่ลำบากมากนะครับ
มันอยู่ใกล้ๆกันเออ อืม ใช่
แต่ลำบากตอนขากลับที่เราต้องช้อปปิ้งเยอะแต่นี่แหละ
อืม
<chuckles>
ก็
เออ
ช้อปปิ้งพอประมาณ
พอประมาณพอ
หรือว่ามาหลายคนก็ช่วยกันถือ
เพราะว่าตอนกลับเนี่ยจะเล่าให้ฟังก็คือต้องนั่งรถบัสใช่ไหมจากที่นี่ไปที่สถานีซาโนะ
อืม อืม
แล้วก็นั่งสาย local ไป1ชั่วโมงนะครับไปลงที่สถานีทากาซากิ
อืม เออ
แล้วจากทากาซากิเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนั่งชินคันเซ็นกลับโตเกียวได้
อืม
แต่ส่วนของจากเอ็มคือนั่งจากทากาซากิชินคันเซ็นกลับเมืองยูซาวะนั่นเองก็จะคนละทิศคนละทางกันแต่ว่า
อือฮึ ใช่แล้ว
ต้องไป ที่ทากาซากิก่อนนะครับ
อาจจะแบบว่าเฮ้ยฟังดูแล้วใช้เวลาในการเดินทางเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็
อืม
ถ้าใครที่สะดวกขับรถเช่ารถขับนะคะก็แนะนำเลยว่าแบบมาดูดอกไม้แล้วก็ขับมาตรงนี้คือใกล้มาก
อืม อื
อืมก็จะได้ไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมาเนาะขับรถมันก็อาจจะแบบว่าสะดวกกว่า
มๆๆๆๆ ถูกต้องแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจบทริปนี้อย่างบริบูรณ์นะ
อืม อืม
3ตอนกับทริปดูดอกไม้ไม่น่าเชื่อว่า Japanmase จะมีทริปไปดูดอกไม้กับเขาด้วยนะฮะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราสองคนหน้าดำขึ้นภายในวันเดียว
เฮ้ยวันนี้มันร้อนมากจริง
วันนี้มันร้อน <chuckles> แดดมันแรงมากดูดิหน้า
ๆดูอุณหภูมิอะ
เอ็มครึ่งหนึ่งตรงนี้มันดำกว่า <chuckles> เออของจากว่าเฮ้ยร้านหน้ากากเป็นเส้นเลยอะ
นี่เป็นรอยหน้ากากเลย เห็นเปล่า มันดำชัดกว่าเดิมเยอะเลยอะคืออยากจะบอกว่าวันนี้เท่าที่ดูพยากรณ์นะมันร้อนอยู่วันเดียวเลย29 องศา
<chuckles> เออแต่พรุ่งนี้กลับมาเย็น
กลับมา20องศา
อืม
<chuckles> กลับมาไม่ถึง20โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งทำไมมันแกล้งกันอย่างนี้เนี่ยอ่ะก็ก่อนจากกันนะฮะก็อย่าลืมกด
เออ ใช่
subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งสั่นระฆังจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเผื่อคลิปครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็โปรดติดตาม Japanmase นะครับยังไงเพื่อนๆอดทนรอนิดนึงรอเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวเรามาเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ครับ อืม บ๊ายบาย
<chuckles> See you หน้าดำจริงๆนะเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยอายจังเลยเนี่ยไม่กล้าไปเจอใครแล้วเนี่ย
ปิดหน้าก่อนนะ <chuckles>